มีพระราชดำริโครงการฝนหลวงขึ้นเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน
กรมฝนหลวงและการบินเกษตรพัฒนาจิตอาสาช่วยพระบิดาปฏิบัติการฝนหลวง วันที่ 17-19 ธันวาคม 2563 ที่โรงแรมเดอะคอนวีเนียนจังหวัดขอนแก่น ศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้จัดอบรมจิตอาสาช่วยพระบิดา ปฏิบัติการฝนหลวง โดยนายสุรสีห์ กิติมณฑล อธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตร เป็นประธาน เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้เกี่ยวกับโครงการพระราชดำริฝนหลวง การปฏิบัติการฝนหลวง ด้านอุตุนิยมวิทยา การอนุรักษ์ดินและน้ำ รวมทั้งการประชาสัมพันธ์ เพื่อเสริมสร้างการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน ในการประสานงานกับหน่วยงานภาครัฐ และการปฏิบัติงานด้านฝนหลวงให้แก่ประชาชน
ฝนหลวงในหลักสูตรพื้นฐานแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะมีการอบรมอาสาสมัครฝนหลวงในลักษณะที่มีความเข้มข้นมากขึ้น ที่จะให้ตัวแทนอาสาสมัครฝนหลวงเหล่านี้ สามารถที่จะไปถ่ายทอดในเรื่องขององค์ความรู้ให้กับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ในละแวกใกล้เคียงกันได้มากยิ่งขึ้นด้วย
และจากการที่กรมฝนหลวงและการบินเกษตร ได้ลงนามความร่วมมือกับกรมประชาสัมพันธ์ ในการสนับสนุนงานด้านวิชาการประชาสัมพันธ์ การฝึกอบรมครั้งนี้ได้เชิญนางสาว Jirada พูลสวัสดิ์ ประชาสัมพันธ์จังหวัดขอนแก่น เป็นวิทยากรบรรยายหัวข้อ การเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ การติดต่อสื่อสารในยุคดิจิทัล สำหรับผู้เข้ารับการอบรมประกอบด้วยเกษตรกรจาก 10 จังหวัดภาคอีสานตอนบน โดยขณะนี้กรมฝนหลวงและการบินเกษตร ได้สร้างเครือข่ายจิตอาสา ช่วยพระบิดาปฏิบัติการฝนหลวง ทั้งภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและตอนล่าง ประมาณ 400 คน และในอนาคตจะได้สร้างรักษาและพัฒนาเครือข่าย ให้มีความเข้าใจ และสามารถนำไปใช้แก้ปัญหาให้แก่ประชาชน โดยเฉพาะภาคการเกษตร ตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรได้อย่างถ่องแท้อีกด้วย